มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าโง่มาก ตอนนี้ไปตรวจร่างกายมาเขาบอกให้กินน้ำเยอะขึ้นใช่ไหมครับ ก็แน่นอนการที่จะกินน้ำเยอะขึ้นเนี่ยก็เอาน้ำมาใกล้ๆตัว แต่ผมมันชอบหา inspire หาอะไรให้ตัวเองรู้สึก คือขวดน้ำแบบประเภทเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่าอะไรแบบเนี้ยผมมีประมาณ6-7 ปีละแบบเนี้ยบางๆแบบเนี้ย เมื่อก่อนตอนออกมาใหม่นะครับตื่นเต้นมากนะฮะแล้วคนเมืองจีนก๊อปปี้กันหาได้เป็นเต็มไปหมด ผมก็โอเคไม่ตื่นเต้นละแต่มันมีขวดนี้ครับที่ว่า memobottle นี่นะ memobottle นี่นะ ขวดนี้พร้อม Universal Deck Stand นี่มันรีวิว iPhone ด้วยเนี่ย ของจริงเป็นไงแกะเลยดีกว่า สั่งมาจากเมืองนอกนะครับ ไม่รู้จากฮ่องกงหรือเปล่าล่ะ สุดท้ายนะครับ ทั้งหมดนี่นะ ของขวดทั้งหมดมัน 2,200 2,300เนี่ย 70 กว่าเหรียญกับ 80 เหรียญ แล้วเจอค่า FedEx นะฮะส่ง FedEx ส่งแบบเร็วมานะครับ ก็อีก 700 กว่าบาท ก็คือประมาณเนี้ยขวดเนี้ย 3,000 บาท รวมที่ตั้งรวมฝาต่างๆนะฮะ ก็ถือว่าแพงชิบหาย แต่คุ้มไหมครั้งแรก อ๋อมันโถพลาสติก นี่คือขวดที่สั่งมานะ 3,000 บาท ฝาเป็นแบบ stainless steel แกะให้ดู โหโคตรโง่เลยว่ะเนี้ยเชี่ยสั่งมาได้ไงวะ ตีตัวเองตีตัวเองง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 งแต่มันเจ๋งว่าพลาสติกไม่เหมือนกับพลาสติกอันนี้นะฮะ แข็งกว่าพลาสติกที่ผมมีอยู่นะครับนั่งรีวิวขวดน้ำเลยตกอับขนาดนี้ตอนนี้นะฮะ แล้วผมก็สั่งฝามา มือเร็วไปนิดนึง It's all about design นะครับพี่มั้งสายโม พี่มั้งก็ต้องสั่งพวกฝาแบบเท่มานิดนึงเห็นไหมฮะ มาโมขวดพลาสติกของผมให้มันเจ๋งขึ้น นะฮะให้มันเป็นแบบ มี มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าโง่มากอันนี้แหละเป็น universal อันนี้ผมชอบยี่ห้อเนี้ยคุณบางคนอาจจะซื้อแค่ตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าคนที่ชอบดีไซน์อ่ะนี่ครับ ที่ตั้งขวดมันเจ๋งที่ว่าเราเห็นอยู่เนี่ยตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานนะครับนี่ครับขวดน้ำวางเท่ๆอย่างเงี้ยวางเฉยๆอย่างเงี้ย เอาเข้าไป โชโง่ โต๊ะทำงานขวดน้ำวางอยู่อันหนึ่ง แบบนี้ เก๋ๆอันเก่าใส่ได้ไหม อันเก่าก็ใส่ได้มันเป็นเหมือน Universal Dock <laughs> ไม่อะไรวะเนี่ยโอเค แพงไปนิดนึงอ่ะมันมีหลายไซส์นะผมไม่ค่อยเห็นทรงเนี้ยทรงที่มันเท่ๆอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นนะครับก็เลยคิดว่าลองซื้อมาดูนะครับจาก1,000 กว่าบาทก็กลายเป็น 2,000 รวมซื้อทุกอย่างไปแล้วก็ค่าส่งค่าชิปปิ้งเนี่ยครับเกือบ 3,000 บาทเจ้าขวดนี้แหละ ง่ายๆแนะนำไม่แนะนำว่ะถ้าใครแบบเงินเหลือผมไม่เหลือ ขอโทษทีดื่มน้ำไม่เยอะนะครับเพื่อไตที่ดีของเรานะครับเติมน้ำกินกันดีกว่า
กล้องดีๆจะค่อยมีความหมายเชื่อคุณนั้นยังไม่เข้าใจ ปรับ FISO Auto Bokeh หรือหลังละลายบ้างก็ได้ ชัดลึกก็ลองปรับดู ชัดตื้นมันก็เรื่องของกู ข้อมูลแท้ถูกเอามาเล่าเอามาเล่าไม่ต้องเดาเพราะกูสไตล์กู